อะไรที่พระเจ้าบอกเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่จะต้องรู้ เรื่องเร่งด่วน ธรรมะเร่งด่วนในชีวิตยิ่งกว่าไฟไหม้ผมบนศีรษะ พระเจ้าถามว่าเนี่ยถ้าไฟไหม้ผมบนศีรษะเธอหรือไฟไหม้เสื้อผ้าอยู่เธอจะทำอะไรก่อน สาวกบอกว่ารีบดับไฟก่อนทั้งนั้นเลยพระเจ้าบอกอย่าพึ่งมารู้อันนี้ก่อนรู้อะไรใครทราบ อ่าข้างหลัง อริยสัจสี่เยี่ยมมาก <laughs> แหมต้องรับรางวัล <laughs> อริยสัจสี่ ใช่ไหม เป็นเรื่องเร่งด่วนในชีวิตจึงบรรจุอริยสัจสี่เข้าไปให้โยมได้สวด เรื่องอะไรที่พระศาสดาสอนมากสอนบ่อย การละนันทิความเพลิน ก็เอาใส่เข้าไป เรื่องอะไรที่พระเจ้าบอกอานิสงส์ไว้มากอานาปานสติ ที่โยม ทำก่อนต้นชั่วโมงนี่แหละแค่นั้นเองนะบอกอานิสงส์ไว้มาก และยังบอกด้วยว่าเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ตถาคต อานาปาผู้เจ้าอยู่ด้วยอานาปารู้ลมหายใจเข้าออกไม่สุดยอดเหรอผู้เจ้าใช้เองทำเองเห็นนะเดินตามรอยพระศาสดาเดินตามตรงๆนั้นพระสูตรเหล่านี้จะถูกนำมาใส่ไว้ในหนังสือสาธยายธรรมเล่มนี้ เป็นช็อตเด็ดแล้วนะจำแค่นี้พอนะอ่าเหลือเฟือละ คำศาสดา ไม่ต้องรู้เยอะก็ได้ ใครรู้เยอะ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่สั่งสมอาวุธไว้มากอาวุธจะเยอะ อยู่ไกลเหรอหยิบธนูขึ้นมายิงตายซะกิเลสนะเข้ามาใกล้แล้วธนูยิงไม่ได้ มีดสั้นไปปึกตายซะกิเลสใช่ไหม เพราะพระเจ้าบอกไง ปหานาลาโมเธอต้องมีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดีโยมต้องยินดีนะในการประหารกิเลสจัดการมาซะเข้าใจป่ะธรรมาราโมมีธรรมเป็นที่มายินดีปหานาราโมมีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดีอัพยาปชาราโม มีการไม่พยาบาทเป็นที่มายินดี ต้องยินดีในการไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนโยมต้องยินดีปวิเวการาโมมีความวิเวกเป็นที่มายินดีเนี่ยมาอยู่ปฏิบัติธรรมวิเวกหลีกออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน นี่ นิปปปัญจาราโม มีความไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดีอย่าเนิ่นช้านะไม่ได้บอกให้รีบด้วยเห็นไหมอ่าไม่ได้บอกให้รีบคำพุทธเจ้าเนียนมากบอกว่าอย่าช้า รีบไม่รีบไปคิดเอาเองบอกอย่าช้า นะอ่า อานาปานสติดับอกุศลได้ทุกชนิด เวลาโยมจิตเอา เอาจิตกลับมาอยู่กับลมเนี่ย อารมณ์ต่างๆมันจะดับไปหมดเลยโยม ดูผู้เจ้าตัดตรงนี้เนี่ย อานาปานสตินี้แลอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นของรำงับเป็นของปราณีตเป็นของเย็นเป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไปให้ระงับไปโดยควรแก่ฐานะ อ่า เหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมทำฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปได้โดยควรแก่ฐานะ เห็นนะ อืม เพราะนั้น อานาปาเนี่ยรู้ลมเข้าลมออกเนี่ยสามารถได้ถึงวิมุตติหลุดพ้นเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนวิธีอะไรเลยโยมรู้ลมหายใจเรื่อยๆขณะรู้ลมอยู่ปัจจุบันแล้ว แค่นั้นเอง อืม หรือไม่ก็ ไปคิดเรื่องกุศล ใคร่ครวญโทษ ของอกุศลวิตกนี้ใช่ไหมอ่าใคร่ครวญโทษ ไปคิดเรื่องกุศล หาเรื่องอื่นคิด ง่ายๆอีกอย่างโยนทิ้งก็คือ มาเจริญอานาปาละนันทิ อยู่กับลมหายใจ นี่วิธีดับอกุศล เอ่อ แล้วโยมก็พยายามพิจารณานะ มัน ไม่มีอะไร ดีงามสวยงามไปตลอดทุกอย่างมีการเสื่อม เหมือนกับผู้เจ้าเคยบรรยายความเสื่อมของน้องหญิง โยมดูว่าผู้เจ้าบรรยายความเสื่อมเป็นยังไงไหม ผู้เจ้าบรรยายความเสื่อมของ เอ่อ บอกคนเราต้องเห็นอาทีนวะของรูป ส่วนใหญ่เราไปมองอัสสาทะคือรสอร่อยของรูปอย่างเดียว ยังต้องมองเห็นอาทีนวะด้วย ผู้เจ้าบรรยายอัสสาทะนิดเดียวแต่อาทีนวะเยอะเลย ดู อัสสาทะของรูปเป็นยังไง เหมือนอย่างว่านางสาวน้อยแห่งกษัตริย์ก็ดีนางสาวน้อยแห่งพราหมณ์ก็ดีหรือนางสาวน้อยแห่งข้าบดีก็ดี ที่แสดงลักษณะว่ามีอายุสิบห้าก็ดีสิบหกก็ดีซึ่งมีทรวดทรงไม่สูงนักไม่ต่ำนักไม่ผอมนักไม่อ้วนนักไม่ดำนักไม่ขาวนัก ภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นสรีระสีสันวรรณะแห่งหญิงนั้นย่อมงดงามอย่างยิ่งไม่ใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายสุขโสมนัสที่อาศัยสีสันวรรณะอันงดงามบังแล้วบังเกิดขึ้นอันใดอันนั้นเป็นอัสสาทะของรูปเห็นไหม นี่เลยสิบห้าสิบหกกันมาแล้วหมดนั้นเนี่ย ใช่ไหมหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สีสันวรรณะอันงดงาม หมดไปแล้วมั้งเนาะ แล้วไปดูนะอะไรเป็นโทษของรูป ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลจะได้เห็นน้องสาวนั่นแหละ โดยการต่อมามีอายุได้แปดสิบปีบ้างเก้าสิบปีบ้างชราทรุดโทรมแล้วมีหลังงอเหมือนโคปันสิแห่งหลังคามีกายคดไปคดมา มีไม้เท้ายันไปในเบื้องหน้าเดินตัวสั่นเทิมกระสับกระส่ายผ่านวัยอันแข็งแกร่งไปแล้วมีฟันหักแล้วมีผมหงอกแล้วมีผมตัดสั้นอย่างลวกๆมีผิวหนังหย่อนยานมีตัวเต็มไปด้วยจุดโอ้โหบรรยายละเอียดเห็นนะ <laughs> น้องหญิง เพราะนั้นโยมที่ มีความรักกับลูกน้องของตัวเองก็บอกน้องชาย <laughs> สีสันมันนะนะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมอ่านี่ก็พิจารณาฝั่งตรงข้ามเลย ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไรสีสันวรรณะอันงดงามที่มีมาแต่เดิมอันตรธานไปแล้วโทษปรากฏชัดแล้วไม่ใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้า นั่นคืออาทีนวะของรูปเห็นนะ ต่อไปบรรยายอะไรอีกโทษอย่างอื่นยังมีอีกบุคคลจะได้เห็นน้องสาวนั่นแหละอาพาธลงได้รับทุกข์ทรมานเป็นไข้หนักนอนกลิ้งเกลือกอยู่ในมูดและคูดของตนเองอันบุคคลต้องช่วยพยุงให้ลุกและนอน ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไรสีสันวรรณะอันงดงามที่มีแต่เดิมอันตรธานไปแล้วโทษปรากฏชัดแล้วไม่ใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้า เห็นนะ อืม อ่าต่อไปอีกบุคคลจะได้เห็นน้องสาวนั่นแหละบัดนี้เป็นสรีระร่างอันเขาทิ้งแล้ว ในป่าช้าเป็นที่ทิ้งศพตายแล้ววันหนึ่งบ้างตายแล้วสองวันบ้างสามวันบ้างกำลังขึ้นพองมีสีเขียว มีหนองไหลบ้าง โอ้โห <laughs> มันใหญ่ละเอียดมากนะนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเป็นในอนาคตเห็นนะก็คิดใคร่ครวญเยอะๆ พระเจ้าตัดรายละเอียดนะเป็นศพในป่าช้าฝูงกาจิกกินนกตะกุมจิกกินฝูงสุนัขจิกกินหมู่หนอนต่างๆบ่อนกินอยู่นะนี่ก็เป็นโทษมีอะไรอีกอ่าเป็นร่างกระดูกทิ้งในป่าช้ายังมีเนื้อและเลือดมีเอ็นเป็นเครื่องลึงรัดอยู่บ้างเป็นร่างกระดูกปราศจากเนื้อยังมีเลือดปนอยู่ เป็นร่างกระดูกปราศจากเนื้อเลือดแต่ยังมีเอ็น เป็นท่อนกระดูกกระจายไปคนละทิศทางกระดูกมือไปทางหนึ่งกระดูกเท้าไปทางหนึ่ง ของเราไหมเนี่ยไม่ใช่ของเราเลยนะ โอ้โห เห็นภาพเลย นี่แหละเอาไปพิจารณาเป็นน้องชายนะ <laughs> น้องชายเป็นท่อนกระดูกกระจัดกระจาย แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆหมดไปเองนะ คำถามต่อไป มีใครอยากสวยรวยเก่งบ้างเนี่ย นะ มีผู้เจ้าสอนไว้นะสนใจไหม อ่ามีสนใจกันบ้างเหมือนกัน ไปดูพระสูตรที่นางสอนกับนางมาริกานะอ่านางมาริกา สอนยังไงอยากสวยอยากรวยอยากสูงศักดิ์ทำอย่างนี้ต้องไม่ยังไง มาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นยังไง มักโกรธมากไปด้วยความแค้นใจอืมถูกว่าแม้เล็กน้อยก็ขัดเคืองอืมเห็นไหมฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดื่อง นะเห็นไหม แสดงความโกรธความขัดเคืองความไม่พอใจให้ปรากฏ เป็นผู้ไม่ให้ทานคือข้าวน้ำยวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ และเป็นผู้มีใจลิษยาในลาภสักการะความเคารพการนับถือการไหว้และการบูชาของผู้อื่นเกียรติกันตัดรอนผูกความริษยา ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูทั้งเป็นคนยากจนขัดสนทรัพย์สมบัติและต่ำศักดิ์ อ้าวไปดูนัยยะตรงข้ามไหมต้องทำยังไง ถึงจะสวยรวย โยมจะต้องยังไง เป็นผู้ไม่มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์ ถ้ามาตุคามนั้นอันนี้ จุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคทรัพย์มีสมบัติมากและสูงศักดิ์ อืม ครบถ้วน การทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรโยม มันก็ไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียวนะ โยมเชื่อไหมเทวดา มันก็ทะเลาะกัน ยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรทะเลาะกันหมดเลยทั่วโลกธาตุเพราะนั้นธรรมดามนุษย์ทะเลาะกัน จอมเทพถามพระศาสดาว่า เหตุใด ยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเทวดาทั้งหลายเนี่ยมนุษย์ทั้งหลายมันทะเลาะกันหมดเลยพระเจ้าบอกว่าเป็นเพราะ อิจฉาและตระหนี่ อิจฉาและมัจฉริยะ อ่า จอมเทพก็เลยถามอีกว่าแล้วอิจฉาและตระหนี่เนี่ยเกิดมาจากอะไร พระเจ้าบอกว่าเกิดมาจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก เรารักอะไรเราไม่รักอะไรเดี๋ยวเธอจะทะเลาะกันแล้ว อิจฉาก็คืออิจฉามัจฉริยะคือตระหนี่ เกิดมาจากสิ่งอันเป็นที่รักและไม่เป็นที่รักเป็นนิทานะคือเป็นเหตุแปลว่าเป็นเหตุ เพราะนั้น ปล่อยเขาไปเถิดนะอ่าไม่ต้องไปสนใจอะไร อืม นั้น เราก็อยู่ปฏิบัติธรรมไป นะอ่า ช่วยแผ่เมตตาให้เขา ก็เหมือนกับผู้เจ้าเนี่ยไปเจอภิกษุกรุงโกสัมพี ทะเลาะกันมีพระสูตรนี้ไหมกรุงโกสัมพี ผู้เจ้าว่าทั้งคู่เลยโอ้แล้วผู้เจ้าว่า น่า ฟังมาก เตือนเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อ ผู้เจ้าก็เลยหนีไปเลยบอกเออทะเลาะกันไปให้เรียบร้อย แถมเวลาผู้เจ้าไปเตือนยังบอกให้ผู้เจ้าขวนขวายน้อยนะไปนั่งสมาธิเถอะพวกเราจะทำให้เห็นดำเห็นแดงกันนั่นนะเห็นไหม <laughs> ว่าเตือนผู้เจ้าซะอีกนะนี่ดู เออ เนี่ยลองดูสิเขาเขาว่าผู้เจ้ายังไง ขอพระองค์จงหยุดไว้เถิดพระเจ้าข้าขอพระองค์จงทรงขวนขวายน้อยเถิดพระเจ้าข้า ขอจงทรงประกอบสุขวิรธรรมอยู่เถิดพระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายจักทำให้เห็นดำเห็นแดงกันด้วยการหมายมั่นกันด้วยการทะเลาะกัน ด้วยการโต้เถียงกันด้วยการวิวาทกันอันนี้เอง เห็นนะ แล้วพระเจ้าว่าว่าพวกนี้ว่ายังไงอ่าไปดู คนไพร่ไพร่ด้วยกัน ส่งเสียงเอตโลแต่หามีคนไหนสำคัญตัวว่าเป็นพาลไม่ เมื่อหมู่แตกกันก็หาได้มีใครรู้สึกเป็นอย่างอื่นให้ดีขึ้นไปกว่านั้นได้ไหม มันหลงอยู่ในอารมณ์นั้นน่ะเห็นนะ พวกบัณฑิตลืมตัวสมัครที่จะพูดตามทางที่ตนปรารถนาจะพูดอย่างไรก็พูดพล่ามไปอย่างนั้น หาได้นำพาถึงกิเลสที่เป็นเหตุแห่งการทะเลาะกันไม่ นะ พวกใดยังผูกใจเจ็บอยู่ว่าผู้นั้นได้ด่าเราได้ทำร้ายเราได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเราเวรของพวกนั้นย่อมระงับไม่ลง พวกใดไม่ผูกใจเจ็บผู้นั้นได้ด่าเราได้ทำร้ายเราได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเราเวรของพวกนั้นย่อมระงับได้ นะ ในยุคไหนๆก็ตามเวรทั้งหลายไม่เคยระงับได้ด้วยการผูกเวรเลย นะเพราะนั้นไม่ว่าจะยุคไหนก็ตาม ไม่มีทางที่จะระงับเวรได้ด้วยการผูกเวรจำไว้เลยแต่ระงับได้ด้วยการ ไม่มีการผูกเวรธรรมนี้เป็นของเก่าที่ใช้ได้ตลอดกาล เห็นนะ คำพระศาสดาอากาลิโก พวกคนพวกอื่นไม่รู้สึกว่าพวกเราจะแหลกลานก็เพราะเหตุนี้ พวกใดสำนึกตัวได้ในเหตุที่มีนั้น ความมุ่งร้ายกันย่อมระงับได้เพราะความรู้สึกนั้น ถ้าเรารู้ว่าเหตุอันเนี้ยมันเป็นเหตุให้ชาติมันล่มสลายย่อมหยุดเหตุนั้นซะหยุดทำมาหากินไปหยุดใครทะเลาะทะเลาะไปเราจะไม่ทำเราหยุด ความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันยังมีได้แม้แต่พวกคนกักขละเหล่านั้นที่ปล้นเมืองหักแข้งหักขาชาวบ้านฆ่าฟันผู้คนแล้วต้อนม้าโค และขนเอาทรัพย์ไปแล้วทำไมจะมีแก่พวกเธอไม่ได้เล่าโจรมันยังสามัคคีกันปล้นบ้านเมืองเลยไอ้เธอเป็นบัณฑิตทำไมไม่สามัคคีกันโอ้โหว่าเจ็บไหมโจรยังสามัคคีกันเลย เธอเป็นใครเธอไม่ใช่โจรไม่สามัคคีกันเนี่ย นะแย่ที่สุดเลยเห็นไหมถ้าหากไม่ได้สหายที่พาตัวรอดเป็นปราชญ์ที่มีความเป็นอยู่ดีเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วไซ ก็จงทำตัวให้เหมือนพระราชาที่ละแว่นแคว้นซึ่งพิชิตได้แล้วไปเสียแล้วเที่ยวไปคนเดียวดุจช้างมาตังคะเที่ยวไปในป่าตัวเดียวฉะนั้นแน่ช้างมาตังคะทำตัวเป็นช้างมาตังคะซะไปคนเดียวหาเพื่อนดีไม่ได้ช่างหัวมันแล้วทำยังไง การไปคนเดียวดีกว่าเพราะไม่มีความเป็นสหายกันได้กับคนพาลพึงเที่ยวไปคนเดียวและไม่ทำบาป เป็นคนมักน้อยดุจช้างมาตังคะเป็นสัตว์มักน้อยเที่ยวไปในป่าฉะนั้น ถ้าศีลธรรมของคนดีโยมไม่ต้องไปมีปัญหาอะไรกับรัฐธรรมนูญอะไรมากมายหรอกโอ้ยทุกอย่างมันดีเองกฎระเบียบไม่ต้องมีอะไรมาก โยมออกระเบียบมาให้ตายนะมันก็มีช่องมีรูรั่วซิกแซกไปได้มันอยู่ที่คุณธรรมของคน มันต้องสอนให้คนเป็นคนดี และโยมไม่ต้องมีระเบียบอะไรมากพูดกันมันก็ทำตามทำตามเชื่อกันทำตามเรียบร้อยหมด นะง่าย รัฐบาลต้องปลูกฝัง ศีลธรรม ที่ถูกต้องคือพุทธวจนะให้กับคนในสังคมทำไมไม่เอาเป็นยุทธศาสตร์ของการสร้างชาติที่ถูกต้อง ใช่ไหม ต้องเอาตัวนี้เรามีภูมิปัญญาของอรหันตสัมมาสัมพุทธะแต่ไม่เคยเอามาใช้ถูกต้องไหม ทุกเรื่องพระเจ้ารู้หมดเนี่ย ชาติเจริญยังไงหลักเศรษฐกิจง่ายๆถ้าปะกระทรวงการคลังเนี่ยใช้หลักเศรษฐกิจพระเจ้านะสุดยอดเลยรับรองเจริญแน่เลย พระเจ้าบอกอะไร อย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับให้รายรับท่วมรายจ่ายเขาไว้โอ้โหตอนนี้รายจ่ายท่วมรายรับนะ แล้วพระเจ้าบอกอีกการกู้หนี้เป็นทุกข์ของคนในโลก บุคคลเมื่อกู้หนี้แล้วย่อมต้องชดใช้ดอกเบี้ยการชดใช้ดอกเบี้ยเป็นทุกข์ของคนในโลกเมื่อไม่ใช้ดอกเบี้ยย่อมถูกทวงการถูกทวงเป็นทุกข์ของคนในโลก เมื่อถูกทวงไม่ให้ย่อมถูกติดตามการถูกติดตามเป็นทุกข์ของคนในโลกอย่าไปกู้หนี้คุมรายจ่ายเอาไว้ใช่ไหม แค่นั้นเองเนี่ยถ้ากระทรวงการคลังใช้หลักการของพระศาสดานะ จบเลยนะสัพพัญญูพูด ใครคิดไงก็ช่างไม่สนใจ เดินตามพระพุทธเจ้าเดินตามดูสิชาติจะเจริญไหม วัดใจกันไปเลยใช่ไหม ตอนนี้เราเนี่ยใช้ความคิดเราอย่างเดียว มันถึงกระท่อนกระแท่นกระพ้องกระแพ่งกันอยู่อย่างเงี้ยนะอ่า เยอะแยะ หลักการอย่างที่บอกไว้กับพระเจ้ามหาวิชิตราช เวลา จะปราบ เสี้ยนหนามของแผ่นดินเนี่ย พระเจ้ามหาวิชิตราชจะใช้การฆ่าจองจำขังเนรเทศลิบทรัพย์ พระเจ้าบอกไม่จบ พระเจ้าเป็นพราหมณ์ปุโรหิตครั้งนั้นน่ะ ครั้งนั้นพระเจ้าพระเจ้ามีพระชาติเป็นพราหมณ์ปุโรหิตแนะนำพระเจ้ามหาวิชิตราช ให้แก้ไขปัญหาบ้านเมืองอย่างนี้ เพราะนั้นบอกว่าการปราบเสี้ยนหนามหลักตอของแผ่นดินด้วยการฆ่าการขังการเนรเทศการลิบทรัพย์การจองจำทุกอย่าง ไม่สามารถหมดได้เพราะอะไรเพราะคนที่ ยังเป็นญาติพี่น้องญาติสาโลหิตหรือพวกพ้องที่รักเขาเนี่ยก็จะเป็นเสี้ยนหนามของแผ่นดินต่อไป บ้านเมืองของพระองค์จะไม่สงบ เสี้ยนหนามหลักตอจะไม่ถูกปราบอย่างราบคาบได้ วิธีแก้ ทำยังไง ฮะ ให้อะไรนะ อภัยโทษเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ให้ทำยังไงมีใครทราบไหมอ่า นั้นถ้าโยมนะ กดในนี้นะ คีย์คำว่าพระเจ้ามหาวิจิตรราชเข้าไปปั๊บพระสูตรก็จะขึ้นรึบออกมาอ่าหรือคีย์คำว่าเสี้ยนหนามก็ได้เสี้ยนหนามปั๊บเนี่ยพระสูตรจะขึ้นมาปุ๊บแล้วดูที่สอนกับพระเจ้ามหาวิจิตรราช ผู้เจ้าบอกว่า <coughs> พวกชนเหล่าใด ที่เป็น โครักกรรมนะที่เป็นชาวนาชาวไร่คนเลี้ยงสัตว์ ให้พระองค์เนี่ยพระราชทานพืชพันธุ์ธัญญาหาร พวกเอ่อพวกโคพวกปศุสัตว์อะไรต่ออะไรให้เขา สนับสนุน ชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่ขยันขันแข็ง พวกนี้จะเติบโตขึ้นเข้มแข็งขึ้นใช่ไหมอ่าเป็นกำลังให้พระราชา ชนเหล่าใดเป็นพ่อค้าวานิชทำการค้าการขายที่ขยันขันแข็งหมั่นเพียรให้พระองค์พระราชทานทรัพย์ให้เขาสนับสนุน นะอ่า ไหนอยากลงทุนใช่ไหมเงินไปอยากลงทุนไหมไอ้นี่ขยันเอาเงินไปเอาเงินไปเอาเงินไป พวกนี้จะโตขึ้นโตขึ้น ใช่ไหม ก็มีบุญคุณต่อกันเนี่ยใช่ไหม ใครเป็นข้าราชการให้พระองค์พระราชทานเงินเดือนเพิ่ม นะให้เงินเพิ่ม สำหรับข้าราชการที่ขยันไม่ใช่ให้หมดนะ อ่าให้สำหรับคนที่ขยันขันแข็งนะก็ประกวดกันสิหัวหน้าเช็คมาใครขยันเงินเดือนเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปอัดฉีดอัดฉีดอัดฉีดใช่ไหมอ่าหน่วยงานใดให้ผลงานอัดฉีดไปอัดฉีดอัดฉีดใช่ไหมเงินในท้องพระคลังมี ทำอย่างนี้ พระพราหมณ์ปุโรหิตก็บอกว่า เสี้ยนหนามหลักตอจะหมดไปจากแผ่นดินโดยอัตโนมัติคนพวกนี้จะเป็นกำลังให้พระองค์ พระองค์จะมีพวกเยอะพวกเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม นี่เป็นวิธีปราบเสี้ยนหนามหลักตอโดยธรรม โดยที่ไม่ต้องไปใช้การฆ่าจองจำขังในประเทศลิบทรัพย์เห็นนะ พูดมา สองพัน กว่าปีแล้วโยมเห็นไหมไม่มีใครใช้เลยเห็นนะอ่าเพราะนั้น นี่แหละ หลักการทุกอย่างจะเป็นการปกครองการอะไรต่ออะไรเนี่ยผู้เจ้าคืออะไรสัพพัญญู รู้ทุกเรื่องในโลกธาตุ อยากจะเจริญทำยังไงอยากสวยรวยสูงศักดิ์ทำยังไง บอกหมด อยากอยู่กับคู่ครองทั้งภพนี้และภพหน้าทำยังไงสนไหม อ่าสนใจไหม อ่าทำสี่อย่างอ่าหนึ่งพระเจ้าบอกให้ศรัทธาเสมอกัน อ่าถ้าโยมไปวัดหนึ่งนั่งสมาธิสามีไปสะดอกเคราะห์ไปปลุกเสกเลขยันไปคนละวัดไปละศรัทธาคนละเรื่องกันละใช่ไหมอ่า มันจะอยู่กันรอดไหมเนี่ยนะอ่า อันดับหนึ่งศรัทธาต้องเสมอกัน สองศีลต้องเสมอกัน อ่า สามีก็ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์โกหกประพฤติผิดในกามเมียดีดีนั่งสมาธิทุกวัน <laughs> นะ คงจะอยู่กันยากอยู่นะ มันจะคุยกันคนละภาษา ใช่ไหมแล้วตายไปสามีก็ไปนรกเราก็ไปเป็นเทวดาไม่เจอกันอีกแล้วใช่ไหมเออมันเจอกันยาก เรียกว่าหญิงเทวดาอยู่ร่วมกับชายผีอ่านะจะมีหญิงผีอยู่ร่วมกับชายผีหญิงผีอยู่ร่วมกับชายเทวดาชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีนะชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีมีหมดนะหรือชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา นะมีสี่พวก ศรัทธาเสมอกัน ศีลเสมอกัน จาคะเสมอกัน จาคะการเสียสละการแบ่งปัน ไม่ใช่คนนี้จะทำบุญอีกคนขวางเฮ้ยอย่าเลยนะอ่าอย่างนี้ สัจจาคะต้องเสมอกัน อย่างที่สี่ปัญญาเสมอกัน ถ้าสี่อย่างนี้เสมอกันเธอจะอยู่ด้วยกันทั้งภพนี้และภพหน้านะไม่พลาดแน่นอน แต่ถ้าคิดว่าชาตินี้จบแล้วอยู่กันมานานแล้วก็ นะอ่า สี่อย่างไม่ต้องทำให้เสมอกัน โยมเร่งสร้างความดีเยอะๆจะได้หนีมันสักทีใช่ไหม เออพอละขอชาตินี้ชาติเดียวพอ